มาทันข้าวชาวใต้กันนะครับเศร้าแกลนกาตองชวนกันต่อเนื่องว่าตอนนี้นี่ข้องดียังพาเข้ามาแล้วก็เปาจูดนี้เข้าแดดจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ไล่ๆเตะเข้ากา
ค่ะ
เริ่มค่ายดิบค่ายดีมากขึ้นไม่ใช่แค่เตะแรงนะ
อืมค่ะ
คือพาเข้ามาเตะตันนายกพาไปถึงปารีสนี่ก็คือโยติอุดรใช่ไหม
ค่ะ
กระจูดนี่โยนราธิวาสแต่ว่าตอนนี้พาเข้ามาแล้วก็กระจูดทุกปืนเตะแต่เขาทำกับค่ายดีกันไม่แล้ว
สามารถสร้างมูลค่าได้ค่ะ
อืมนะครับก็ต้องมาลาวกันต่อว่าตอนนี้ต่อยอดกันไม่หยุดนะไปกันเรื่อยนะครับสำหรับตอนนี้นายกรัฐมนตรีเองกับผลักดันผลิตภัณฑ์ของไทยไปสู่สายตาชาวต่างชาติต่อเนื่องนะครับเห็นไหมตอนนี้มากับชุดผ้าเข้ามาแล้วเรานะ
ค่ะ อืม
ก็ ไป ทำกิจกรรมกันกับบริษัท King Power นะครับแต่ว่าเขาช่วยต่อยอดแล้วก็รับยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยนะครับการแหลกว่านี่แหละในภาพที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับเต
ค่ะ
King Power รางน้ำกรุงเทพมหานครนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ไปเยี่ยมชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์พาเข้ามาภายใต้โครงการไทยเนตสเตชันสินค้าไทยรวมใจเผื่อชุมชนนะครับตรงนี้ก็มีนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และก็มีนายสมบัติเดชาพานิชกุลรองประธานกรรมการและก็รักษาการประธานเจ้าหน้าที่ด้านปฏิบัติการให้การต้อนรับท่านนายกด้วยนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ผ้าข้าวมาจากกลุ่มแม่บ้านและชุมชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศและแกก็บอกว่าผ้าข้าวมาก็เป็นสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งก็คือผ้าข้าวมาเนี่ยโดยเฉพาะผ้าข้าวมาเลยนำมาทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม อืมครับ
แล้วพอยิงเข้ามาร่วมกับดีไซน์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอผ้าโพกหัวผ้าเช็ดตัวแล้วก็จากที่แกได้เดินทางไปฝรั่งเศสนะพี่บาวินแล้วก็ไปเยอรมนีนะตรงกับช่วงฤดูใบไม้ผลิของฝั่งโน้นพอดีสภาพอากาศก็เหมาะในการใส่ผ้าพันคอ
อืมครับ อืม ครับ
แกก็เลยมีแนวคิดว่านำผ้าเข้ามานี่แหละค่ะที่ประชาชนมอบให้ที่ว่าจากการไปลงพื้นที่ครั้งก่อน
ครับ
มาสวมมาใส่มาพันคอพอเดินทางไปต่างประเทศก็คือถือเป็นการเสริมสร้างผลักดันผลิตภัณฑ์ของไทยให้สู่สายตาสายตาชาวต่างชาติ
อืม
นอกจากนั้นก็คือนายกก็ยังได้บอกว่าก็ขอขอบคุณนะบริษัท King Power ที่ช่วยต่อยอดและยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยมาแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นหมอนรองคอด้วยเป็นเสื้อเป็นชุดต่างๆนำมาจัดแสดงและก็จัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับอย่างที่เห็นในภาพเลยนะเศร้าแกลนแต่นายกใส่ชุดผ้าเข้ามาไปพอไปถึงร้านนี่นะเราจะเห็นผ้าเข้ามาทางในรูปแบบของเสื้อผ้า
ค่ะ
เปล่าแล้วก็ไอ้แหลกเดียวนี้มันทำเป็นลักษณะพวงมาลัยไว้ประดับตกแต่งกันนะ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือได้เห็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์พาเข้ามาแบบเป็นรูปธรรมเลยนะวันนี้ทำได้จริงแล้วก็นำไปใช้ได้จริงไม่ว่าจะในประเทศเราหรือว่าจะไปต่างประเทศเหมือนท่านนายกนะครับ
ใช่ค่ะ